อ่าขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงของพี่ป ห้า ค่ะ
D J R B Mix.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Now the ground is wide, go it while you're young. Take the girls tonight, sing a sleighing song. Get a bobtail bay, two forty for its speed, and hitch him to an open sleigh and go and take the lead. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Let it rain. Mm-hmm. Let me talk to him. Come on. Shorty had the apple bottom jeans with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. She hit the floor. Next thing you know, shorty got low, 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 low.
จากบางโพไปเสียตั้งนานทิ้งบ้านฉันเลยไม่โกกลับมาแล้วเป็นสาวบางโพโอ้ยโอ้โหลำโพจริงๆเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ กลับบางโพเคยอยู่บางโพกลับบางโพ อยู่บางโพคิดถึงบางโพเคยอยู่บางโพคิดถึงบางโพ บอนแล้วก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรแล้วก็ไม่มีสุขอยู่บางพลัดมาสะดุดมันอิดมันหลุดเลยเหมือนบางโพ อยู่บางโพก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางโพก็จะกลับบางโพ อยู่บางโพคิดถึงบางโพเคยอยู่บางโพคิดถึงบางโพ จากบางโพไปเสียตั้งนานทิ้งบ้านฉันเลยไม่โกกลับมาแล้วเป็นสาวบางโพโอ้ยโอ้โหแล้วมันโกจริงๆนะ โอ้ โอ้โอ้ยคิดถึงบางโพอยู่บางซื่อก็จะกลับบางโพอยู่บางซ่อนก็จะกลับบางโพ อยู่บางนาก็จะกลับบางโพอยู่บางมดก็จะกลับบางโพ อยู่บางอ้อก็จะกลับบางโพอยู่บางพลีก็จะกลับบางโพ อยู่บางโพก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางโพก็จะกลับบางโพ อยู่บางโพก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางโพก็จะกลับบางโพ อยู่บางโพคิดถึงบางโพเคยอยู่บางโพคิดถึงบางโพ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่ามันมากนะคะจนท่านผู้ชมนะอยู่นิ่งไม่ได้เลยนะคะ มีรางวัลพิเศษจากแม่พริกไทยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ค่ะ อ่ะแถวหลังแถวหลังขยับขึ้นมาค่ะอ่าขยับมาข้างหน้านะคะ เดี๋ยวนอกจากจะมอบรางวัลพิเศษแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เกียรติมอบรางวัลขนมจากทาง โรงเรียนด้วยนะคะเดี๋ยวให้แม่พริกไทยมอบขนมต่อเลยนะคะ เฮ้ยพริกไทยบอกว่าสีเขียวไม่โดนใจค่ะแม่
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณแม่มอบขนมนะคะ ให้ มอบขนมให้เด็กๆนะคะ
ได้ไหมแม่รู้ใจ
อ่ะเดี๋ยวรับขนมเสร็จแล้วนักเรียนทยอยลงนะคะ ลงจากเวทีนะคะ อ่ะแถวสองนะคะมาต่อแถวที่หนึ่งได้เลยค่ะ อ่ะวนกันมาค่ะ เมื่อกี้ลืมนะคะ ไม่ได้ดู ไม่ดูพี่พี่เปิ้ลเลย
เอ๊ะจับตามองแบบไม่กระพริบเลยค่ะ
คุณครูขาสั่น โอ้
ของเขาแรงจริงๆ
เอาแรงจริงๆใช่ไหมคะ โอ้สมคำร่ำลือนะคะ คุณครูขาสั่น ยืนนาน ค่ะขอขอบคุณนะคะ คุณแม่นกพิไทยนะคะ ที่มอบรางวัลให้กับเด็กๆนะคะ
เราเหลือการแสดงอีกสองรายการนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เราทราบมาว่า
อ่ะตอนนี้
การแสดงระดับชั้นป หก มีด้วยกันสองชุดด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราขอเตรียมความเรียบร้อยก่อน รู้สึกว่าผู้ชมจะยัง ไม่พร้อมนะคะ
ตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ไหนตบให้ดีตบให้ดัง หัวเราะห้าครั้ง หัวเราะให้ดังกว่านี้ อันไหนหัวเราะใหม่อีกที หัวเราะให้ดีหัวเราะให้ดัง การแสดงอีกสองรายการสุดท้ายนะคะเป็นของพี่ๆชั้นป หก นะคะ
อ่าปหก
พี่ๆปหก พร้อมหรือยังคะ อ่าพร้อมแล้วลุกขึ้นไปเตรียมตัวข้างเวทีเลยค่ะ
อ่าการแสดงของพี่ป หก นะคะ ชื่อชุดการแสดงว่า Remix Dance